สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับผม 14 กุมภา อันนี้เอารถตักมาส่งลูกค้านะครับ ที่ อำเภอ พุทธบาทนะครับจังหวัด สระบุรีครับ ก็รถตักเอาลงแล้วแต่พอดี แอดลืมของลืมแผง มาส่ง ที่คอกงัวครับ นี่รถตักคันนี้ ถึงที่เรียบร้อย ครับปิดการขายครับ ขอบคุณเสี่ยทาง จังหวัดสระบุรีนะครับ ซื้อมาตักขี้งัวครับรถตักอันนี้แอดมาเองนะครับ ส่งจริงครับ ส่งมาออกมาตั้งแต่ เมื่อวานแล้วครับ ผมก็ อันนี้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับ นี่เป็น บริเวณคอกงัวนะครับ เอามาตักขี้งัวครับ ขอบคุณสำหรับคนเสี่ยครับที่ได้รถ เก่านอกไปนะครับคันนี้สภาพเก่านอกเลยเหมือนป้ายแดงมาจากญี่ปุ่นครับรถ40 กว่าปีแล้วครับ แต่สภาพแบบเอี่ยมขอบคุณครับ